สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับคลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีอีกครั้งนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำน้ำกระชายอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้กระแสมาแรง เพราะฉะนั้นเราก็จะทำมีหลากหลายสูตรนะคะ เดี๋ยววันนี้สูตรที่เราจะทำก็คือเป็นสูตรที่ใช้สับปะรดนะคะ ก็คือใช้สับปะรดแทน น้ำมะนาวนะคะ ส่วนผสมก็คือเราจะไม่ได้ใช้น้ำผึ้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะก็คือมีกระชายเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็นำกระชายไปปั่นกับน้ำเปล่าที่เราชั่งไว้แล้วนะคะ ขั้นตอนคล้ายๆกับ สูตรก่อนๆมานะคะ ก็คือปั่นกระชายกับน้ำที่เราตวงไว้แล้ว แล้วก็ปั่นสับปะรดไปด้วยเลย จากนั้นก็กรองแยกกากนะคะ แล้วก็ไปให้ความร้อนที่อุณหภูมิ ประมาณ 80 องศาเซลเซียสนะคะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อเนาะ อันนี้เราก็จะเติมน้ำลงไปพอให้ปั่นได้นะคะ ค่ะพอเราฟองออกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปให้ความร้อนนะคะ ก็เป็นกระบวนการพาสเจอไรซ์เหมือนเดิมนะคะ ก็คืออุณหภูมิต่ำกว่า 100 องศาเซลเซียสนะคะ ใช้เวลาประมาณ 4 นาทีนะคะ คือวันนี้เราจะใช้อุณหภูมิที่ 80 องศาเซลเซียสนะคะ เราตักฟองออกช้อนฟองออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกระบวนการต้มกันนะคะ สับปะรดของเราจะมีความหวานความอมเปรี้ยวนะคะ เพราะนั้นก็ จะ ปรับรสชาติให้อร่อยกว่า <laughs> แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าเรา ชอบแบบมีกลิ่นกระชายน้อยๆ ก็แนะนำเป็นสับปะรดค่ะ เราก็ให้ความร้อนพาสเจอไรซ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาของเราก็จะทำการบรรจุเนาะ ทีนี้เราก็บรรจุเหมือนเดิมค่ะในขวดที่เป็นขวดขุ่นนะคะ ขวด PP ก็คือบรรจุตอนร้อนเลยก็ใช้กระบวนการ Hot Fill นะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มบรรจุกันเลยนะคะ พอเราบรรจุเสร็จนะคะ เราก็ปิดฝาทันที จากนั้นก็ เอาไปน็อกในน้ำเย็นหรือว่าแช่ในน้ำที่ใส่น้ำแข็งนะคะ ก็คืออุณหภูมิเย็นจัดนะคะ เพื่อที่จะน็อกเชื้อนะคะ หรือว่าหยุดการเจริญเติบโตของเชื้อนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากระบวนการพาสเจอไรซ์นะคะ เราก็จะบรรจุไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่ง หมดกับน้ำกระชายที่เราทำนะคะ อันนี้จะเป็นรสสับปะรดนะคะ ก็จะช่วย กลบกลิ่นกระชายได้ค่อนข้างดีนะคะ ค่ะวันนี้ก็ครบกันแล้วนะคะสำหรับกระบวนการผลิตน้ำกระชายทั้ง 3 สูตรของเรานะคะ ก็คือกระชายน้ำผึ้งมะนาว กระชายน้ำผึ้งมะนาวตะไคร้นะคะ แล้วก็กระชายผสมสับปะรดนะคะ ก็ลองไปพัฒนาลองทำกันดูนะคะ จะเอาไปต่อยอดทำเป็นอาชีพ หรือว่าบริโภคในครัวเรือนก็ได้นะคะ ตัวกระชายก็จะมีสรรพคุณต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารสำคัญในการยับยั้งเชื้อไวรัสแบคทีเรียที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ ทางคลินิกเทคโนโลยีก็วันนี้ก็ขอจบการถ่ายทอดเทคโนโลยีการกระบวนการผลิตน้ำกระชายพร้อมดื่มนะคะ ก็ฝากติดตามคลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีนะคะ ว่าครั้งต่อไปเราจะมีเทคโนโลยีอะไรดีๆ มาถ่ายทอดอีกนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ